สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้โหนี่ มาเออัดกันตอนเช้าเลยยังไม่ถึงเวลาอาหารนะครับเนี่ย วันนี้ก็ <laughs> มาเก็บขนุนนะครับก็คือเก็บ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับไม่ใช่วันนี้เมื่อวานก็เก็บไปลูกหนึ่ง นะแล้วก็เก็บอันที่แตกนะครับเก็บตรงนี้ ทุกปีก็จะเอาไปแบ่งที่สี่แยกนะครับเอาไปแจกพวกยายๆนะครับแต่แบ่งเอาไว้สี่แยกลูกหนึ่งแล้วก็ไปบ้าน นะลูกหนึ่ง
อุปกรณ์เครื่องดนตรี
อันนี้ซ่อมเสร็จแล้ว ลูกเป็ดต้องเอามาไว้ในนี้ครับเพราะว่า มันหายบ่อยเหลือเกินนะครับ ตะข่ายเราก็เริ่มผุแล้วนะครับหมาก็เข้ามา กินลูกเป็ดกินลูกไก่ บวกกับเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วยช่วงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเขามาเรียกไปงานตรงนู้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปซ่อมนะครับตรงนั้นตรงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านนะครับดูแลลูกเป็ดลูกไก่นะครับทำให้เป็ดไก่เราหายนะครับ ก็ไม่รู้จะทำไงนะครับก็มันเป็นการทำมาหากินก็แบบนี้ครับ ส่วนแม่ไก่ที่อยู่บนรถก็เอามาไว้ในนี้แล้วนะครับ ยังไม่ฟักนะครับโอ้โห ส่วนรถก็ขายออกไปหมดแล้วนะครับเพราะว่า สายตา ไม่ค่อยดีนะครับเลยไม่อยากขับรถ ใหญ่นะครับรถยนต์นะครับไม่อยากจะขับแล้วนะครับ แต่ก็ไม่อยากได้แล้ว เอาชีวิตเราอยู่แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ มีรถไปก็เปลืองไป <laughs> มันก็จริงอยู่นะครับมีรถมันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับได้อย่างเสียอย่าง อ่ะ เดี๋ยวต้อง ทำอาหารไก่แล้วก็ไปให้อาหารไก่แล้วก็ไปซ่อมดาวเทียมแล้วก็กลับมาแล้วค่อยเอาของไปแจกนะครับเอาขนุนไปแจกแล้วกันนะครับ ก็เริ่มสายแล้วนะครับ ก็ไม่สายเท่าไหร่แล้ว ช่วงนี้อาหารไก่ก็จะเพิ่ม นี่ครับ ก็ให้กินมะพร้าวด้วยนะครับเพราะว่า หญ้าเริ่มหมดแล้วนะครับ ตอนแรกนึกว่าพอนะครับพอไก่เยอะไปก็ พอไก่เยอะขึ้นก็ หญ้าเริ่มไม่พอแล้วนะครับ ต้องให้กินนี่ครับ ให้กินมะพร้าวอันไหนที่มันแก่ๆก็ผ่าให้กินนะครับ นะครับเก็บมะพร้าวไว้ให้กิน อันไหนแก่ นะครับใช้แทนอาหารไก่เรา นะครับก็พอได้ นี่ครับขนุนที่แกะแล้วก็นี่ครับเอามาให้ไก่กินนะครับ ทางนี้มองอยู่ เอา ฮึบ ลุยเลย ขนุนนี้ สุกแล้วนะครับไม่มียางนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามียางนี่ไก่เขาจะไม่กินนะครับ เพราะว่าถ้ากินแล้ว มันจะติดหน้าเขานะครับเดี๋ยวจะเป็นตุ่มเป็นอะไรนะครับ ให้กินเล่น อาหารให้ไปแล้ว โอ้วันนี้มีของกินทั้งวัน ก็แบบนี้ครับเลี้ยงไก่บ้านๆนะครับอาหารบ้านๆเรา <laughs> ดีกว่าทิ้งนะครับเอามาให้ไก่กินดีกว่า อ่ะ นี่ครับ นี่ใส่อาหารให้ลูกเป็ดนี่ครับเห็นมดไหมครับ มดคันนะครับเป็ดไม่กล้ากินอาหารเลยลูกเป็ดเนี่ย ก็มัวแต่ไป ทำงานข้างนอกนะครับ กลับมาอีกครั้งกันนี่ ก็เดี๋ยวต้องจัดการนะครับเหมือนเดิมนะครับเซฟวินใส่ไปเลยนะครับ ดูสิโอ้เยอะแยะเลย นี่ มันได้กลิ่นรำอ่อนนะครับรำอ่อนลงสีใหญ่เนี่ย เอาละเดี๋ยวต้องไปจัดการถึงรังเลยนะครับ นู่นเลย เดี๋ยวต้องจัดการ มันยังไปทางนู้นอีกนะครับ โรยเลยนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำ ใช้น้ำแล้วมันหมดฤทธิ์เร็วนะครับ ใส่ไปเลย นี่ โอ้ยโอ้ยกัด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  กัดมือกัดมือ โอ้ย ออกไปหมดสักที ต้องไปตากแดดวะ นี่ ตากแดดสังกะสีร้อนๆนี่เลยเอา ดูจะเป็นยังไง อ่ะเหลืออยู่นิดหน่อยไม่ยากครับ เดี๋ยวไปใส่น้ำนะครับ ผสมน้ำซะเลย อันนี้คือเป็นข้าวสุกกับเศษขนมของแม่นะครับ ก็มาผสมกันกับรำอ่อนลงสีใหญ่ นี่แหละ รำอ่อนลงสีใหญ่เนี่ยมันจะมีกลิ่นแล้วก็ รสชาติเหมือนจะหวานนะผมว่า ทำให้พวกมดเขาได้กลิ่นนะครับ มันได้กลิ่นไกลแท้ เสร็จแล้วครับ ผมก็ว่าเอ๊ะลูกเป็ดร้องทำไม เรียบร้อยเรียบร้อย แม่ไก่ยังอยู่เหมือนเดิม กินแล้ว ผมก็นั่งทำงานอยู่นะครับก็ได้ยินเสียงลูกเป็ดร้องนะครับ ผมก็ ไม่ได้คิดว่าจะมีมดขึ้นนะครับ ว่าลูกเป็ดร้องทำไมผมคิดว่าอากาศร้อนมั้งนะครับ ก็พอออกมาดูก็เห็นมดขึ้นเต็มอาหารนะครับลูกเป็ดกินอาหารไม่ได้ ตอนนี้กินอาหารได้แล้ว ลูกเป็ดแบบนี้ก็ให้กินพวก อย่างเช่นผักกระเฉด กระถินนะครับไม่ใช่กระเฉดกระถินยอดอ่อนๆก็เอามาให้เขากินได้นะครับลูกเป็ดก็ชอบนะ แล้วก็หญ้าหวานอ่อนๆนะครับ แต่เมื่อเช้าผมต้องรีบไป ทำงานข้างนอกด้วยนะครับก็เลยรีบเร่งนะครับก็ให้กินอาหารแบบนี้นะครับแต่ว่ามดมันได้กลิ่นมันก็มานะครับแต่อาหารแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับก็คือ มันจะดีกว่า มากมายเลยนะครับถ้าให้แบบนี้ได้ตลอดก็ดีครับ ลูกเป็ดอ้วนแน่นอนนะครับเดินตุบตับตุบตับเดินแทบไม่ไหวเหมือนพ่อมันนะพ่อพันธุ์นะครับ แต่ถ้าอ้วนมากไปก็ไม่ดีนะครับ ตอนแรกว่า จะอนุบาลในสุ่มแบบนั้นน่ะแต่ว่าพอดูท่าทางแล้วลูกเป็ดก็ออกมาบ่อยเหลือเกิน แล้วก็ทำให้ ลูกเป็ดก็หายด้วยหมาก็เข้ามา กินนะครับแต่ก็นกด้วยกาด้วยโอ้เยอะแยะนะครับช่วงนี้แมวอีกต่างหาก ตอนกลางคืนนี่ส่องไฟนี่เห็นลูกตา ระยิบระยับ อ่ะเดี๋ยวต้องปิดก่อนนะครับ เรียบ ฟักลูกยัง ฟักมาหรือยัง ส่วนรังอนุบาลนี่ก็ต้อง เปิดให้แม่ไก่ เขาออกได้ข้างหนึ่งนะครับข้างหนึ่งก็ปิดไว้ เนี่ยต้องเปิดแบบนี้ไว้นะครับแม่ไก่เข้าออกได้ ส่วนทางนี้เราก็ปิด อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ มดก็เริ่มหายไปแล้ว เรียบร้อยครับ อ่ะเรียบร้อย กินอาหารเสร็จแล้ว
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.